สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวหนึ่งอยากเล่าให้ทุกคนฟัง เป็นประสบการณ์ที่ผมในฐานะพรานป่าได้มีโอกาสร่วมภารกิจกู้ภัยเพื่อตามหาคนที่หลงทางในป่าลึก ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ผมไม่มีวันลืมเลย สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อดินหรือพรานดิน อายุ 36 ปี ผมหากินกับป่ามาทั้งชีวิต ตั้งแต่จำความได้ก็เดินเข้าออกป่านับครั้งไม่ถ้วน ผมไม่เชื่อเรื่องผีป่า เจ้าป่าเจ้าเขา หรืออาถรรพ์อย่างที่คนเฒ่าคนแก่ชอบพูดกัน สำหรับผมการหายตัวในป่ามีแค่สองเหตุผล ประมาทหรือไม่ก็หลงทางเอง บ้านของผมเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆชายป่าของอุทยาน ผมโตมาพร้อมกับเสียงน้ำตก เสียงนก เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ ไม่เคยมีสักครั้งที่ผมรู้สึกหวาดกลัวป่าแห่งนี้ ตรงกันข้าม ผมรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของมัน รู้สึกเหมือนป่าคือบ้านที่แท้จริง งานหลักของผมคือการรับจ้างนำทางนักท่องเที่ยว บางครั้งก็ถูกเรียกตัวไปช่วยราชการในการสำรวจพื้นที่ หรือแม้แต่ค้นหาคนหาย งานหลังสุดนี่แหละที่ผมคุ้นเคยที่สุด ทุกๆปีจะต้องมีคนหายเข้าไปในป่านี้ไม่ต่ำกว่า10 ราย ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ประมาท ประเมินความสามารถตัวเองสูงไป ผมมักจะได้รับสายแจ้งเหตุกลางดึก และส่วนใหญ่ก็จะจบลงด้วยการพบตัวผู้สูญหายที่หมดแรง อ่อนเพลีย แต่ก็รอดชีวิตกลับมาได้ ผมเคยชินกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ และมันก็ตอกย้ำความเชื่อของผมว่า มนุษย์จะเอาชนะธรรมชาติได้ หากรู้จักเตรียมพร้อมและมีเหตุผล แต่แล้วคืนหนึ่งในเวลา 2:00 เสียงโทรศัพท์ของผมก็ดังขึ้น เป็นเสียงของหัวหน้าหน่วยกู้ภัย คุณดินครับ มีเคสคนหาย ชื่อนายธนพล เป็นนักปีนเขาที่มีประสบการณ์พอตัว เขาหายเข้าไปในป่าชั้นใน นี่ก็เข้าวันที่3แล้วครับ ธนพล เขาไม่ใช่แค่นักปีนเขาธรรมดา แต่เขาคือหนึ่งในบุคคลที่โดดเด่นในวงการผจญภัย เขาขึ้นชื่อเรื่องความชำนาญเส้นทาง การเตรียมพร้อมอย่างดีเยี่ยม และไม่เคยประมาท ผมรู้จักชื่อเสียงของเขาดี เคยอ่านบทความที่เขาเขียนเกี่ยวกับการเอาตัวรอดในป่ามาบ้าง เขาไม่ใช่มือใหม่อย่างแน่นอน แล้วทำไมคนอย่างเขาถึงหายไปในป่าที่เขาคุ้นเคยได้ มันทำให้ผมรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆ เช้าตรู่ของอีกวัน ทีมกู้ภัยของเราประกอบด้วยคนในพื้นที่ไม่กี่คน ซึ่งล้วนเป็นพรานป่าที่รู้จักเส้นทางดี และเจ้าหน้าที่อุทยานอีก 2-3 คน เราเตรียมอุปกรณ์กันอย่างครบครัน ทั้งแผนที่ เครื่องนำทาง อาหาร น้ำ และอุปกรณ์ปฐมพยาบาล การออกค้นหาในป่าลึกไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ต่อให้เป็นป่าที่เราคุ้นเคยก็ตาม พวกเราพร้อมนะ ผมถามลูกทีม ทุกคนพยักหน้า สีหน้าบ่งบอกถึงความมุ่งมั่น แต่ก็แฝงไว้ด้วยความไม่สบายใจเล็กน้อย ผมแบกเป้ขึ้นบ่า ก้าวเท้ามุ่งหน้าสู่ป่าลึกที่ซึ่งความเชื่อทั้งหมดที่ผมเคยยึดถือกำลังจะถูกท้าทายอย่างไม่เคยมีมาก่อน เราเดินลึกเข้าไปในป่า ความมืดมิดเริ่มกลืนกินแสงสว่าง เงาไม้ทอดตัวยาวคล้ายร่างที่กำลังเคลื่อนไหว เสียงนกและแมลงเงียบหายไป มีเพียงเสียงฝีเท้าของเราที่ย่ำไปบนใบไม้แห้งกรอบ เหมือนกำลังก้าวย่างเข้าสู่ดินแดนที่ถูกลืมเลือนไปจากโลกภายนอก ลึกเข้าไปอีก กลิ่นอับชื้นของดินและซากใบไม้ปะปนกับกลิ่นสาบแปลกๆที่ผมไม่คุ้นเคย แม้จะอยู่ป่ามาทั้งชีวิต ผมเริ่มรู้สึกหนาวขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ ทั้งที่อากาศไม่ได้เย็นขนาดนั้น เวลาล่วงเลยไปหลายชั่วโมง แสงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ผมเริ่มรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติบางอย่างที่พาดอยู่กับรากไม้ใหญ่ มันคือสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่ง ดูเหมือนจะเป็นของนักเดินทางที่หายตัวไป ผมหยิบสมุดบันทึกเล่มนั้นเปิดอ่าน มันบันทึกเรื่องราวระหว่างทางที่เขาหลงอยู่ในป่านี้ มันคือคำบอกเล่าถึงสิ่งที่เขาได้พบเจอ เสียงประหลาด เงาที่เคลื่อนไหวในความมืด เหมือนกับมีบางสิ่งกำลังตามติดเขาอยู่ วันที่หนึ่ง เข้าป่าลึกอย่างที่ตั้งใจ ทางเดินเริ่มเลือนราง มีเสียงแปลกๆดังขึ้นมาเป็นพักๆเหมือนเสียงหอบหายใจเบาๆใกล้ๆหู ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ไกลๆวันที่สอง เมื่อคืนนอนไม่หลับเสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เสียงสัตว์ป่าแต่เหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้คร่ำครวญ บางครั้งก็เป็นเสียงหัวเราะเยือกเย็น เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มแวบผ่านต้นไม้ใหญ่ตลอดเวลาเหมือนมีใครแอบมอง วันที่สาม หลงทาง แผนที่ใช้มีได้เข็มทิศหมุนมั่วไปหมด ได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาเป็นระยะ และเสียงเรียกชื่อผม ธนพล ธนพล ดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนมาจากทุกทิศทาง มันไม่ใช่เสียงของคนเหมือนเสียงที่มาจากความว่างเปล่า ความกลัวเริ่มกัดกินใจ ผมเห็นเงาเหล่านั้นชัดขึ้น เงาของผู้หญิงผมยาวเคลื่อนที่เร็วกว่าคนธรรมดา ผมอ่านไปเรื่อยๆจนมาถึงหน้าสุดท้าย พออ่านจบมือผมก็สั่นเล็กน้อย ผมปิดสมุดบันทึกนั้นลงแล้วมองไปรอบๆป่าที่เงียบสงัด หมอกที่ลอยเรียบพื้น และเสียงกระซิบที่ยังคงตามหลอกหลอน ผมไม่รู้ว่าชายคนนี้เจออะไรในป่าแห่งนี้ แต่ผมรู้ว่ามันเริ่มเล่นงานจิตใจของเขาแล้ว และตอนนี้มันกำลังเล่นงานจิตใจของผมด้วยเช่นกัน ความกังวลกัดกินใจผมมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกย่างก้าวที่เดินต่อไปรู้สึกหนักอึงเหมือนมีอะไรบางอย่างถ่วงไว้ ความเชื่อมั่นในเหตุผลและวิทยาศาสตร์ที่เคยมีมาตลอดชีวิตเริ่มสั่นคลอน ผมมองเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มแวบไปแวบมาตามต้นไม้ใหญ่บ่อยขึ้น เสียงกระซิบที่เรียกชื่อผมชัดขึ้นเรื่อยๆ จนบางครั้งเหมือนกระซิบอยู่ข้างหู ผมพยายามเพิกเฉยพยายามตั้งสติ พยายามบอกตัวเองว่ามันคือภาพหลอนที่เกิดจากความเหนื่อยล้าและความกลัวที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน เรายังต้องไปไกลแค่ไหนครับพรานดิน เสียงลูกน้องคนหนึ่งดังขึ้น แววตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง ใบหน้าของเขาซีดเผือดเหมือนคนป่วย ผมเห็นลูกน้องอีกคนจับแขนเสื้อตัวเองแน่น เหงื่อการไหลซึมออกมา ทั้งที่อากาศเริ่มเย็นลงเรื่อยๆผมมองไปรอบๆป่า หมอกลอยเรียบพื้นบดบังทัศนียภาพจนพร่าเลือน ต้นไม้สูงใหญ่ที่เคยดูสง่างามตอนนี้กลับน่าขนลุก ท้องฟ้าด้านบนถูกบดบังด้วยกิ่งก้านสาขาจนแสงแดดส่องลงมาไม่ถึงพื้นดิน ทุกอย่างมืดสลัวไร้ชีวิตชีวา ไม่รู้สิแต่เราต้องหาเขาให้เจอ ผมตอบออกไป แม้ในใจจะเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเราจะหาเขาเจอหรือไม่ เราเดินต่อไปอย่างมีลดละ ร่างกายเริ่มอ่อนล้า จิตใจเหมือนถูกบีบคั้นด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ ผมรู้สึกเหมือนเรากำลังเดินวนอยู่ที่เดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เข็มทิศก็หมุนไปหมุนมาแปลกๆผมใช้สัญชาตญาณที่เคยนำพาออกจากป่ามานับครั้งไม่ถ้วนก็ไม่ได้ผล พรานเด่น พรานเด่น มันไม่ใช่เสียงที่น่ากลัวแบบผีสาง แต่เป็นเสียงกระซิบที่ชวนให้สับสน เหมือนเสียงความคิดของตัวเองดังสะท้อนกลับมา บางครั้งเป็นเสียงผู้หญิง บางครั้งเป็นเสียงผู้ชาย และบางครั้งก็เป็นเสียงที่คุ้นเคยเหมือนเป็นเสียงของตัวเอง ผมได้ยินเสียงแววๆเหมือนคนกำลังรำพึงรำพันตามหลังมา แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่พบใคร อย่าไปฟังมันนะพรานดิน มันกำลังหลอกล่อเรา ลูกน้องคนหนึ่งเตือนใบหน้าเขาซีดเผือด ผมพยักหน้า ผมรู้ดีว่านี่คือการต่อสู้กับจิตใจตัวเอง ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าของคนที่หลงป่าแล้วประสาทหลอน จนกระทั่งเมื่อแสงอาทิตย์เริ่มจางหายไป ความมืดมิดก็กลืนกินทุกสิ่ง ผมตัดสินใจให้ทีมพักค้างแรมกลางป่าก่อกองไฟ ลมเย็นก็พัดผ่านไปมา ลูกทีมคนหนึ่งตัวสั่นอย่างหนัก เขาพึมพำว่า หนาว หนาวจัง มีคนอยู่ตรงนั้น ผมหันไปมองตามสายตาที่เขามองก็ไม่พบอะไรนอกจากความมืด แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เงาดำทะมึนรูปร่างคล้ายคนค่อยๆปรากฏห่างจากกองไฟไม่ไกลนัก มันเป็นเงาที่สูงใหญ่กว่าคนปกติ ยืนนิ่งจ้องมองมาที่เรา ตัวของผมแข็งทื่อพยายามขยับตัวก็ขยับมิได้ อย่ามองตามัน เสียงลูกน้องคนหนึ่งกระซิบแต่ผมก็ไม่สามารถละสายตาจากเงานั้นได้ เงานั้นเคลื่อนช้าๆลอยมาเหนือพื้นดิน เคลื่อนเข้ามาใกล้ทีละน้อย อากาศรอบข้างเย็นเยือกจนรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องแช่แข็ง ผมได้ยินเสียงฟันกระทบกันของลูกทีมคนอื่นๆ เสียงกรีดร้องเบาๆในลำคอ เงานั้นหยุดลงห่างจากกองไฟไปไม่ถึง10 เมตร ผมเห็นรูปร่างของมันชัดเจนขึ้น เป็นเงาที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายคน ไม่มีดวงตา ไม่มีปาก ไม่มีจมูก แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้น
มาอยู่กับข้า เจ้าจะพบความสงบที่แท้จริง
เสียงนั้นดังสะท้อนก้องอยู่ในหัวผม ลูกทีมคนหนึ่งทนไม่ไหว เขากรีดร้องสุดเสียงแล้ววิ่งเข้าไปในป่ามืดๆผมพยายามเรียกแต่เสียงของผมก็เหมือนถูกกลืนหายไปในความมืด ลูกทีมคนอื่นๆต่างก็ตัวสั่นไม่มีใครกล้าขยับตัวตามไป เงานั้นค่อยๆหมุนตัวช้าๆหันไปทางที่ลูกทีมวิ่งหนีไป แล้วมันก็จางหายไป ความกลัวครอบงำจิตใจผมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ผมพยายามรวบรวมสติ บอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตา แต่ร่างกายที่สั่นและลมหายใจที่ติดขัดบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เช้าวันรุ่งขึ้น เราไม่พบร่องรอยของลูกทีมคนที่วิ่งหนีไปเลย ไม่มีรอยเท้าไม่มีอะไรเลยเหมือนเขาหายไปเฉยๆเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆที่เหลือก็มีสีหน้าวิตกกังวล หวาดกลัวตาแดงเพราะอดนอน แล้วบางคนก็เริ่มแสดงอาการผิดปกติ พูดจาเลื่อนลอยร้องไห้โดยไม่มีสาเหตุ บางคนก็พึมพำเหมือนพูดกับใครอยู่ พรานดินผมไม่ไหวแล้ว ผมได้ยินเสียงมันเรียกชื่อผมทั้งคืน ลูกน้องคนหนึ่งพึมพำใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ผมรู้ว่าเราต้องไปต่อ การจะถอยกลับตอนนี้ก็เท่ากับยอมแพ้ แต่การเดินหน้าต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรอีกบ้าง ป่าแห่งนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เราเดินลึกเข้าไปอีก ผมสังเกตเห็นเส้นทางที่คุ้นเคยตาเริ่มเปลี่ยนไป ต้นไม้ที่ผมจำได้ดูแปลกไป เหมือนกับรูปร่างของป่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อากาศก็เริ่มหนาวเย็นขึ้น บางครั้งผมได้ยินเสียงเพลงแผ่วเบาดังมาจากที่ไกลๆ เป็นเพลงเก่าๆที่ผมเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่ร้อง แต่เสียงนั้นกลับฟังดูเศร้าสร้อยและน่าขนลุก เหมือนกับมีใครกำลังร้องเพลงส่งวิญญาณ แล้วผมก็เห็นเงาของผู้หญิงผมยาวยืนอยู่บนกิ่งไม้ จ้องมองมาที่เราด้วยดวงตาว่างเปล่า ร่างกายของเธอโปร่งแสงมองทะลุได้ ผมกระพริบตาทีๆคิดว่าตาฝาดไป แต่เธอก็ยังอยู่ที่เดิม ยืนนิ่งเหมือนกับรูปปั้น ผมไม่รู้ว่าเธอยืนอยู่ตรงนั้นนานแค่ไหนแล้ว หรือเธอเป็นใครกันแน่ ผมเพียงแค่รู้สึกว่าเธออยู่ที่นั่นมานานแสนนานก่อนที่เราจะมาถึงเสียอีก นี่คือสิ่งที่ผมต้องเผชิญในป่าแห่งนี้ และผมรู้ว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง จนกระทั่งเราได้ยินเสียงเสียงหนึ่งดังแผ่วมา ถึงแม้มันจะเบาจนฟังไม่รู้เรื่อง แต่เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนหยุดชะงัก ผมให้สัญญาณให้ทีมก้าวเดินไปข้างหน้าเงียบๆ หัวใจผมเต้นรัวไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นความตื่นเต้นที่จะได้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงหน้า เราเดินตามเสียงนั้นไป ทะลุผ่านพุ่มไม้รกทึบและเถาวัลย์ที่พันเกี่ยวกัน เสียงพึมพำนั้นก็ชัดเจนขึ้น จนเรามาถึงลานโล่งเล็กๆแล้วที่ใจกลางลานนั้นเราก็พบกับเขา ธนพล ชายที่ทุกคนตามหา เขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มันเป็นต้นไม้ขนาดมหึมาแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมไปทั่วบริเวณ รอบโคนต้นมีกองหินเรียงรายดูคล้ายเจดีย์เล็กๆและมีเครื่องเซ่นไหว้เก่าๆที่ดูเหมือนเลือดแห้งกรังวางอยู่ป่าปนกับกระดูกสัตว์ที่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร ดวงตาของธนพลว่างเปล่า ร่างกายนิ่งเหมือนรูปปั้นที่ยังมีลมหายใจ เสื้อผ้าขาดวินใบหน้าซูบผอมเนื้อตัวสกปรก คุณธนพล ผมเรียกเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ไม่มีเสียงตอบรับ เขาไม่ตอบสนองอะไรเลย ผมพยายามเข้าไปใกล้ก็ได้ยินเสียงแผ่วๆที่เขาพึมพำออกมา เสียงนั้นไม่เป็นประโยคเป็นคำพูดสั้นๆที่ซ้ำไปซ้ำมาว่า พบแล้ว ผมพบแล้ว ความสงบสุขที่สมบูรณ์แบบ พวกมึงก็มา มาอยู่กับกู เสียงเขาแหบพร่าเย็นยะเยือกเหมือนไม่ใช่เสียงมนุษย์ ทีมผมพยายามช่วยพยุงเขาขึ้นมาแต่เขาไม่ยอมขยับตัวเหมือนถูกตรึงไว้ กล้ามเนื้อของเขากระตุกเล็กน้อยแต่ไม่มีแรงต้านใดๆในมือของเขากำสมุดบันทึกอีกเล่มหนึ่งไว้แน่น ผมพยายามแกะสมุดบันทึกในมือเขาออก มันถูกกำแน่นเหมือนกับเป็นสิ่งล้ำค่า เมื่อผมเปิดสมุดบันทึกออกดู หัวใจผมก็แทบจะหยุดเต้น ในนั้นมีแต่ภาพวาดของเส้นทางที่วกวน ภาพวาดที่ดูเหมือนเขาวงกตที่ไม่มีทางออก และมีภาพวาดของเงาคนจำนวนมากที่เหมือนกำลังเดินวนอยู่ในเขาวงกตซ้ำไปซ้ำมาไม่มีที่สิ้นสุด เงาเหล่านั้นมีทั้งเงาของชายหญิงและเงาที่ดูคล้ายสัตว์ร้าย แต่มันพร่าเลือนไม่ชัดเจน และที่น่าขนลุกในภาพวาดบางภาพมีเงารูปร่างคล้ายผู้หญิงผมยาวปรากฏอยู่ เหมือนกับเงาที่ผมเคยเห็นบนกิ่งไม้ และในหน้าสุดท้ายของสมุดบันทึก มีข้อความเขียนไว้ด้วยลายมือหวัดๆที่เหมือนจะถูกเขียนขึ้นมาด้วยความยากลำบาก โลกนี้ไม่มีที่สิ้นสุด มีแต่ใจเราที่ไม่รู้จักพอ พวกมันอยู่รอบตัว มันจะกลืนกินทุกสิ่ง มาอยู่กับข้า มาเป็นส่วนหนึ่งของข้า ผมมองไปที่สมุดบันทึกในมือ มองไปที่ภาพวาดของเขาวงกตที่ไร้ทางออก มองไปที่เงาคนนับไม่ถ้วนที่เดินวนอยู่ในนั้น แล้วมองไปที่ธนพลที่ยังนั่งพึมพำอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในสภาพที่เหมือนคนตายทั้งเป็น ธนพลถูกบางสิ่งในป่าแห่งนี้กลืนกิน ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ มันฉุดดึงเขาเข้าไปในห้วงลึกที่ไม่มีวันกลับ เสียงเรียกที่ผมได้ยินมาตลอดการค้นหา เงาที่ผมเห็นแวบไปแวบมา เวลาที่บิดเบี้ยวและเสียงกระซิบที่พรากชีวิตลูกทีมของผมไป มันคือพลังงานของป่าที่ดูดกลืนความปรารถนาความโลภความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ ใช้มันเป็นช่องทางในการครอบงำจิตวิญญาณ ป่าแห่งนี้มีชีวิต มันเฝ้ารอคอยเหยื่อผู้ที่หลงเข้ามาด้วยความอยาก อยากรู้ อยากเห็น อยากเอาชนะ หรืออยากหลีกหนีจากโลกภายนอก ทุกความอยากกลายเป็นแรงดึงดูดให้วิญญาณในป่าเข้าครอบงำ เหมือนกับที่ธนพลกำลังเป็นอยู่ เขาตามหาความสงบที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งแท้จริงแล้วคือหลุมพรางที่วิญญาณป่าเหล่านั้นสร้างขึ้นมาเพื่อล่อลวงให้เขาหลงไหล และถูกตรึงอยู่ตรงนั้นตลอดกาล พวกเราพาธนพลกลับออกมาจากป่าได้ในที่สุด เขายังมีชีวิตอยู่ แต่ก็เหมือนคนที่ดับไปแล้วครึ่งหนึ่ง เขาอยู่ในสภาพที่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เอาแต่พึมพำคำเดิมซ้ำๆว่า ผมพบแล้ว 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 เขาไม่อาจกลับมาเป็นคนเดิมได้อีก เขาถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล แต่หมอก็ไม่สามารถหาสาเหตุอาการของเขาได้ มันเป็นอาการทางจิตที่เกิดจากความยึดติดในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง และสิ่งลี้ลับที่ติดตัวเขาออกมาจากป่า ผมกลับออกมาจากป่าวันนั้น แต่ผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมยังคงเป็นพรานดิน ยังคงออกไปทำงานในป่า แต่ทุกย่างก้าวที่ผมเดิน ผมจะระมัดระวังจิตใจของตัวเองมากกว่าเดิม ผมจะไม่ปล่อยให้ความต้องการบางอย่างเข้าครอบงำจนหลงทาง เพราะผมไม่อยากเป็นเหมือนธนพล คนที่หลงอยู่ในเขาวงกตของความปรารถนาไม่มีที่สิ้นสุด ความเชื่อของผมเปลี่ยนไป จากคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางเทวดา เพราะผมได้เห็นสิ่งที่น่ากลัว ความน่ากลัวที่เกิดจากการปะทะกัน ระหว่างจิตใจของมนุษย์กับพลังงานเร้นลับในป่า ความอยากที่ไม่รู้จักพอ ความยึดติดกับในสิ่งสมมติที่ปรุงแต่งขึ้น มันน่ากลัวยิ่งกว่าปีศาจตนไหนๆผมเรียนรู้ว่าความสงบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในป่าลึก แต่มันอยู่ในใจของเราเอง อยู่กับการปล่อยวางจากความโลภ ความทะยานอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด และการมีสติอยู่กับปัจจุบัน การรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ของตัวเอง เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิต ป่าแห่งนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อหลอกหลอนผู้คน แต่มันมีวิญญาณที่รอคอยการกลืนกิน ใครที่เข้ามาพร้อมกับความโลภ ความทะยานอยาก ก็จะถูกป่าแห่งนี้หลอกล่อกลืนกินด้วยความอยากนั้น ใครที่เข้ามาพร้อมกับความสงบภายในใจ ก็จะพบความสงบที่แท้จริง ผมหวังว่าเรื่องเล่าของผมจะช่วยให้ใครหลายคนได้ฉุกคิด หันกลับมามองสิ่งที่อยู่ในใจของตัวเองก่อนที่จะสายเกินไป เพราะบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็อาจจะอยู่ในตัวเราเองนั่นแหละ และบางครั้งมันก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่มองไม่เห็น ที่รอคอยเราอยู่ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง